นรกถาวรไม่มีนะพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วนรกถาวรไม่มีแต่อยู่นานอยู่ซ้ําอยู่นานพยายมมีไหมพระพุทธเจ้าเรียกอะไรพยายมเราเรียกพยายมพระพุทธเจ้าเรียกยมัสสะนะนิรยาบาลพวกที่พาสันนรลกไปนะยมัสสะ <c oughs> ก็จะถามถึงเทวทูตห้า เคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทันกรรมกรคนตายไหมนี่แล้วเป็นไงทําความดีบ้างไหมไม่ได้ทําเลยยมสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยบาลเนี่ยนะก็จะรู้ว่าจะต้องทําอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยามสะ ก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรกนะยมสะเห็นแล้วตัวเองก็ยังกลัวเลยเพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตายและตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี่อีกครั้งหนึ่งยมสาะก็เลยปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมสสะเล่าให้สาวกฟัง เล่าให้พิกุทั้งหลายฟังนี่ยามัสะกำลังคิดอย่างนี้นะบอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะและขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เราและขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นี่เป็นความปรารถนาของยามสะ์ซึ่งเขาก็อยู่ในโนรกเขาก็เห็นอยู่เขาก็เลยปรารถนาที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลให้ใครลงใครขึ้นใครอะไรแต่กายกรรมวัชกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเองเป็นตัวพาไปวัดชาถามพระศาสดาว่า เมื่อกายนี้แตกทําลายแล้วเรายังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหาตัณหาความอยากเป็นตัวพาไปสู่พบใหม่